นะครับช่วงนี้นะครับสายของคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมพร้อมแล้วนะครับสวัสดีครับคุณสนธิยานครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยุคนคุณจิตดี
ครับ
ก็ ในฐานะเป็นคนฝั่งตะวันตกเนี่ยนะครับเริ่มเรื่องแรกก็ตรงนี้ก่อน
อืม
ในฐานะที่เป็นคนฝั่งตะวันตก
ค่ะ
คำว่าเป็นคนฝั่งตะวันตกก็เพราะว่า มีบ้านอยู่พุทธมณฑลสายสี่นะครับ
ค่ะ
ครับ
บ้านอยู่พุทธมณฑลสายสี่ น้ำท่วม อย่างมากมายมหาศาลในเขตทวีวัฒนาต้องคงท่วมเหมือนคนอื่นๆเลยครับ แต่ที่ผมบอกว่าผมต้องร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยนะครับ ก็เพราะว่าหลังจากที่บรรดาสื่อมวลชนทั้งหลายรวมทั้งสำนักข่าวทีนิว คุณยุคนได้เอามาเปิดนะครับคุณสรยุทธ์เอาไปเปิดในช่อง3และคลิปที่เผยแพร่อยู่ทาง โซเชียลมีเดียต่างๆในพระราชกรณียกิจขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการประชุมผู้เกี่ยวข้อง เรื่องน้ำ
ครับ
นะครับป้องกันน้ำท่วมในปีพ.ศ. 2538 นะครับ ดูละเอียดผมดูละเอียดมาดูคลิปอย่างละเอียดดูทบทวนไปทบทวนมาเนี่ยผมเอาประเด็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตผมเนี่ยนะครับที่บอกต้องร้องขอความเป็นธรรมเนี่ย ชัดเจนครับว่ายังไงก็ตามแต่เนี่ยน้ำเนี่ยนะครับ ด้วยลักษณะทาง ภูมิประเทศภูมิศาสตร์เนี่ยจะต้องระบายทางฝั่ง ตะวันออก
ครับ
ที่ สภาพทางธรรมชาติเป็นแบบนั้นและคนโบราณนะครับ ซึ่งก็ชัดเจนตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับเสด็จพ่อร.5 พระปิยมหาราช ก็ได้กำหนด นะครับ ที่ดินนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันชี้เห็นว่าเป็นที่ที่น้ำไหลก็ต้องไหลไปตามนั้นนะครับ อยู่แล้ว แนวทางการจัดการต่างๆเนี่ยนะครับ ที่จะป้องกันน้ำท่วมก็ดำเนินการมาตามนั้นอยู่แล้ว พระองค์ท่านระบุชัดเจนว่าฝั่งตะวันตกเนี่ย ไม่มีความเหมาะสมทาง สภาพทางภูมิประเทศ นะครับแม่น้ำท่าจีนก็คดเคี้ยว จะทำให้ระบายน้ำช้าคลองลัด คลอง ต่างๆที่จะระบายก็น้อย
ค่ะ
เพราะนั้นหากน้ำมาทางฝั่งตะวันตกเนี่ยก็จะท่วมขัง อยู่นาน
อืม
นะครับ บ้านผมอยู่ฝั่งตะวันตกแน่นอนครับเจอสภาพแบบนี้ ผมก็ต้องมาพิจารณาเลยครับ ว่าเหตุผลคนใด ที่รัฐบาล ถึงตัดสินใจแบบนี้นะครับ
อืมครับ
เหตุผล ด้วยความไม่รู้ หรือเหตุผล ที่ต้องการเอาใจนักการเมือง ในพรรคของตัวเองที่ต้องการเอาใจประชาชน ที่ อยู่ในพื้นที่ การเลือกตั้งของตัวเอง จึงพยายาม หลีกเลี่ยงหรือไม่ระบายน้ำไปทางฝั่งตะวันออก
ครับ
ครับด้วยผลนี้แหละครับ ร้องขอความเป็นธรรมและยืนยัน ว่าจะด้วยการตัดสินใจที่จะเอาใจนักการเมืองหรือบนความไม่รู้ท่านนายกก็ไม่มีความเหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อแล้วครับ เอาเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนความเดือดร้อนผมด้วยดูแล้วพูดมันเรื่องส่วนตัว
ครับ
มาทำแบบนี้นะครับนี่เป็นประเด็นเบื้องต้น ต่อมานะครับ ก็ เป็นประเด็นที่ เราติดตามกันมาเรื่องน้ำเหนือเขื่อนน้ำเหนือเขื่อน
ค่ะ
พอดีก็มีหลักฐานเล็กๆนะครับตอนนี้ก็ กระจายกันไปใน Facebook นะครับก็ต้องตรวจสอบแต่หลายท่านที่ออกมาโพสต์เนี่ยนะครับก็ยืนยัน
ค่ะ
หลักฐานมาด้วยนะครับ
อืม
ว่าในวันที่5กันยายน นะครับ นายธีระวงศ์สมุทรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับ และหรืออาจจะถึงขั้นแถลงว่า ให้ ชะลอน้ำในเขื่อนไว้ก่อน เพื่อรอให้ประชาชนในเขตภาคกลาง เก็บเกี่ยว ข้าวให้เสร็จเรียบร้อย เสียก่อนนะครับซึ่งการชะลอนี้นะครับที่ผมพูดไม่เต็มปากเต็มคำก็อยากให้พิจารณาหาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนว่า มันเป็นการชะลอเพียงไม่กี่วัน หรือชะลอทั้งหมดและการชะลอเพียงไม่กี่วันเพื่อให้เกษตรกรเก็บเกี่ยวข้าวก่อนนี้
ครับ
นะครับ ทำให้เกิดผลกระทบมากน้อยขนาดไหนอันนี้ก็เป็นหลักหนึ่งไม่ใช่ว่าเห็นข่าวเกิดขึ้นอย่างนี้แล้วรีบมาที่โพย ขยายความทันทีว่าเอ๊ะแบบนี้นะครับนายกยิ่งลักษณ์ต้องรับผิดชอบไม่ใช่นะครับเราจะต้องหาข้อมูลกันต่อนะครับซึ่งอันนี้คุณยุคนก็นะครับตามเรื่องก่อติดแล้วก็ทำรายละเอียดมาแจกแจงอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็คงจะได้ตามได้ต่อไป ส่วนประเด็นต่อมานะครับ ที่ ต้องขยับขยายก็กรณีคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์นะฮะ ตั้งทีม ไล่ล่าขึ้นมา 20 ทีม
อืม
เพื่อตามหาคณะรถออดี้นะครับ ที่แจกใบปลิว และให้ประชาชนไปพังคันกั้นน้ำ นะครับ เพราะคิดว่าเป็นฝีมือของฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลที่ต้องการให้รัฐบาลรับผิดชอบดีครับหามา
อืม
จัดการให้เกิดขึ้นนะครับ เรื่องแบบนี้ทำเรื่องเร็วๆแบบนี้ต้องช่วยหาข้อเท็จจริง และหาข้อเท็จจริงได้จะต้องให้ชัดเจนด้วยนะครับว่า จะต้องดำเนินการลงโทษหรือประณามแฉ คนที่คิดทำเรื่องเร็วๆแบบนี้เนี่ยได้อย่างไร แต่ก็อย่าลืมนะครับอยากจะฝากคุณพร้อมพงษ์ให้ไปดูเรื่อง ภาพที่ปรากฏชัดเจนที่คุณเก่งการุณนำประชาชนไปทลายพัง คันกั้นน้ำด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้ไม่ต้องหา ไม่ต้องตั้งทีมไล่ล่า20ครับ ปรากฏในสายตาสื่อมวลชนปรากฏในสายตาประชาชนอย่างชัดเจนนะครับ ก็ช่วยพิจารณาด้วย
อืม
ว่าจะดำเนินการอย่างไร
ค่ะ
กับคนที่ทำอย่างนี้ เปรียบเทียบสองภาพนี้แล้วเห็นชัดไหมครับ
ค่ะ
เห็นชัด
อืม
เวลาดำเนินการอย่างนี้ ก็ต้องช่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้นะครับผมก็เกริ่นๆเอาไว้ก่อนในช่วงระยะนี้ว่า เรื่องน้ำเนี่ยนะครับ คนตายไป400กว่าคน โทษกันไปโทษกันมาว่าใครคือสาเหตุ เพราะเป็น อุทกภัยเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเดือดร้อนประชาชนไปทั่วโทษกันไปโทษกันมาเป็นรัฐบาลเก่าไม่ปล่อยเขื่อนในน้ำ มี เลวร้ายนะครับโยงไปถึงโครงการฝนหลวง หนักไปโน่นเลย สิ่งที่ผมเกริ่นไว้ก็คือว่า ควรอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องตั้งคณะกรรมการที่เป็นกลาง
ค่ะ
เหมือนกรณีเหตุการณ์ ที่ ราชดำเนินหรือเหตุการณ์ที่สี่แยกราชประสงค์เลยครับ
ครับ
อืม
ตั้งคณะกรรมการที่เป็นกลางมาหาข้อเท็จจริงเรื่องนี้
ค่ะ
เอาคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำรู้จริงเรื่องน้ำมาดูมาพลิกผันข้อมูลมาตั้งแต่ต้นเลยว่าข้อมูลเป็นอะไรการดำเนินการจัดการแก้ไขปัญหาเป็นอย่างไร และการดำเนินการแต่ละช่วงอะไรถูกต้องอะไรผิดพลาดยังไงว่ากันให้ชัด
อืม
ไอ้ นักการเมืองจะไปซัดกันในสภานะครับ ระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยนะในฐานะพรรคฝ่ายค้านกับพรรครัฐบาลก็ไปซัดกันให้เต็มที่ไอ้นั่นประชาชนก็จะได้รับฟังว่าใครแฉกันเป็นยังไงแต่ส่วนคณะกรรมการเป็นกลางก็ต้องท
ค่ะ อืม
ครับ
ำเนี่ยเพื่อยืนยันถึงหลักการที่แท้จริงและจะได้รู้ถึงข้อเสนอแนะในการป้องกัน เอาแนว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวที่ได้ประชุมคณะกรรมการต่างๆเนี่ยมาพิจารณาก็จะเห็นชัดเป็นองค์ความรู้เป็นที่ยอมรับฝรั่งทั่วโลกผมต้องใช้คำฝรั่งทั่วโลกนะครับนานาชาติให้การยอมรับว่าเป็นพระอัจฉริยภาพที่มองการไกลเอาไว้ล่วงหน้า
ครับ
ส่วนรัฐบาลไทยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดไหนๆรัฐบาลอภิสิทธิ์รัฐบาลยิ่งลักษณ์รัฐบาลบรรหารรัฐบาลพลเอกชวลิตที่มาก่อนหน้านี้จะดำเนินการไม่ดำเนินการก็ ว่ากันไปคือดูแล้วรัฐบาลทุกรัฐบาลนะครับไม่ว่าพรรคไหนขึ้นมาเป็นอะไรก็เศรษฐกิจพอเพียงอะไรก็ตามแนวทางพระราชดำริแต่ว่าเอาจริงๆไม่เคยรับมาปฏิบัติใส่เกล้าครับ
อืม
อืม
ทำเพื่อเอาดีใส่ตัวไปทั้งนั้นผมย้ำนะทุกรัฐบาล
ค่ะ อืม
กลับมาหาข้อเท็จจริงเรื่องนี้ตั้งคณะกรรมการและ เราจะได้รู้กันว่าอะไร เป็นอะไร
ค่ะ
ตั้งอาจารย์คณิตนะเอาคนแบบนั้นเอาเรื่องน้ำมีจะเอาท่านอาจารย์ปราโมทเอาใครที่เป็นกลางเป็นมีความรู้แล้วระดมกันมาให้หมดครับ ลองทำดู สุดท้ายล่าสุดเนี่ยนะครับเรื่องสุดท้าย สภานะครับตั้งงบแล้วนะครับฟื้นฟูป้องกันน้ำท่วมไม่ใช่สภาโดยรัฐบาลเนี่ยนะครับ
ครับ
งบ 120,000 ล้านต้องติดตามกันในรายละเอียดต่อครับคุณยุคนเรื่องนี้นะครับ นอกเหนือจาก 120,000 ล้านที่จะดำเนินการก่อนแล้วเนี่ยนะครับก็จะไปสอดคล้องกับตัวเลขที่คุณพิชัยนริฏพันธ์พูด วันก่อนโน้นจำได้ไหมครับที่นายกออกมาปฏิเสธเรื่องโครงการ
ครับ
New Thailand เนี่ยนะครับความจริงงบ
New Thailand ครับ
120,000 ล้านได้บรรจุเข้าในพรบพระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัติงบประมาณแล้วและนอกเหนือจากนั้นยังมีงบต่างๆที่แฝงอยู่ในหน่วยงานต่างๆอีกจำนวนหนึ่งนะครับอันเกี่ยวข้องกับน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นส่วนที่บูรณะ ถนนหนทางการจัดการน้ำอะไรต่างๆเนี่ยครับก็จะได้ตามรายละเอียดมาให้ประชาชนดูเงินจำนวนมหาศาล บนความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนเราจะตามติดกันอย่างใกล้ชิดครับว่าการใช้เงินนั้นมีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหนขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับเอาละครับขอบพระคุณมากครับคุณสุทธิยานครับ
อืม ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็นำมาเปิดประเด็นนะครับมีทั้งเรื่องที่ต้องไปขุดคุยกันเพิ่มเติมเกี่ยวข้องกับ การประชุมครม.นะครับเมื่อวันที่
อืม
5 กันยายนนะครับเกี่ยวข้องกับการ สั่งนะครับให้มีการปิดการระบายน้ำในเขื่อนบางส่วนนะครับหรือว่าชะลอนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องในพื้นที่ภาคกลางเนี่ยนะฮะ เก็บเกี่ยวข้าวกันก่อน
อืม
นะฮะและนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของงบประมาณซึ่งก็จะเป็นสเต็ปก้าวต่อไปที่เราจะได้ร่วมกันตรวจสอบนะครับ
ค่ะ
คือมันจะยิ่งเจ็บแค้นนะฮะ ไปมากกว่าเก่าถ้าหากว่าเราไปพบเจอว่างบประมาณที่กำลังจะถูกนำมาใช้เพื่อบรรเทาทุกข์ยากให้กับพี่น้องประชาชนต่างๆเนี่ยนะฮะถูกทุจริตคอร์รัปชันนำไปใช้นำไปเข้ากระเป๋าของนักการเมืองบางกลุ่มบางพวกมันจะยิ่งหนักหนาสาหัสจริงๆนะครับความจริงวันนี้ได้มีการพูดถึงเรื่องของการพังแนวคันกั้นน้ำต่างๆนี่ค่อนข้างเยอะความจริงผมเตรียมข้อมูลเป็นงานเขียนของพวกขบวนการล้มเจ้าเนี่ยว่าจะมาเปิดเผยให้ฟังกันนะครับเกี่ยวข้องกับแผนเนี่ยนะฮะเขาใช้ชื่อหัวข้อว่ายุทธการอำมาตย์พังคันกั้นน้ำคลองหกวา
อืม ค่ะ ใช่ อืม อืม
ปล่อยน้ำท่วมกทม.ทำลายรัฐบาลนายกปู ดูสิครับเขาคิดไปถึงขนาดนั้นเอาเป็นว่าเนื้อหาสาระแล้วก็วิธีคิดของพวกเขาเนี่ย
อืม
มันจะไปไกลขนาดไหนเนี่ยนะฮะเดี๋ยวตามต่อในวันตรงวันจันทร์แล้วล่ะนะครับวันจันทร์เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมสามารถไปเกาะติดในเรื่องนี้ได้ในรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกช่วงเย็นวันนี้แล้วกันนะครับก็จะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะครับว่าคนเหล่านี้มีแนวความคิดไปไกลถึงขนาด
ค่ะ จันทร์ใช่
สร้างข้อกล่าวหาว่าอำมาตย์จะไปทำลาย
อืม
แนวคันกั้นน้ำที่คลองหกวาเพื่อปล่อยน้ำท่วมกรุงเทพมหานครกันเลยทีเดียวนะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับทีนิวเปิดประเด็นร้อนพบกันใหม่อีกครั้งก็วันจันทร์เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ